USANA Proglucamune คำตอบตรงไปตรงมาครับ เพราะว่า USANA Proglucamune ถูกผลิตคิดค้นขึ้นมาเพื่อดูแลเรื่องภูมิคุ้มกัน ดังนั้นข้อหนึ่งครับ คนที่ต้องการที่จะดูแลเรื่องภูมิคุ้มกัน หรือคนที่มีความเสี่ยงด้านภูมิคุ้มกัน เช่น กลุ่มคนผู้สูงวัย กลุ่มคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มครูอาจารย์ทำงานในโรงอาหารทำงานในห้างสรรพสินค้า กลุ่มที่ต้องติดต่อคนหมู่มาก มีโอกาสจะได้รับเชื้อ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่เชื้อโรคมีการกระจายความรุนแรงและการกลายพันธุ์อย่างมาก โดยเฉพาะเชื้อไวรัสนะคนคนกลุ่มนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอย่างดีและเพียงพอนะครับให้พร้อมที่ภูมิจะทำงานได้ตลอดเวลา กลุ่มคนที่สองคือกลุ่มนักกีฬาครับเนื่องจากว่ากลุ่มนักกีฬามีการ burn มีการใช้แคลอรี่อย่างมาก ช่วงพักฟื้นเขาจำเป็นอย่างยิ่งที่จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลภูมิคุ้มกันปกป้องภูมิคุ้มกันในช่วงที่เขากำลังจะฟื้นตัว กลุ่มคนที่สามคือประชาชนทั่วไปครับทุกวันนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นสารก่อโรคต่างๆ พี เอ็ม สองจุดห้า เชื้อโรคกลายพันธุ์ปัจจัยกระตุ้น ปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่ทำให้เราภูมิคุ้มกันเราอ่อนแอลงนะครับการพักผ่อนไม่เพียงพอการทำงานหนักเกินไป คนที่เครียด คนที่มีโรคประจำตัว คนที่ขาดสารอาหารได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ คนกลุ่มนี้จำเป็นอย่างมากครับที่จะต้องได้รับการเสริม USANA Proglucamune ดังนั้นถ้าเกิดมองเราแง่สามกลุ่มว่ากลุ่มคนที่มีความเสี่ยงต่อภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี กลุ่มนักกีฬาและกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ต้องการที่จะปกป้องและป้องกันความเสี่ยงของตัวเองจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องได้รับยูซานาโปรกลูคามูน